รูปของจำนวนในข้อใด มี เอ้ย ข้อใดมีความ สัมพันธ์ แบบลดลง เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น คอควาย
อืม
เสร็จแล้ว ข้อที่สามสิบแล้ว เอิม อ๋อ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ต่อไปก็สีขาวสิ รูปที่กำหนดให้มีความสัมพันธ์กัน ในลักษณะใดรูปร่างขนาดสี สีมันสัมพันธ์กันไหมอ่ะ รูปร่างมันสัมพันธ์กันเหรอ มันมากนะ ขอไข่ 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 ข้อที่สามเอ็ด ต่อไปรูป อันนี้ อันนี้ หนึ่งสองสาม ปึ๊บ ปิด หนึ่งสองสามปึ๊บ ปิด ต่อไปก็ไปทางนี้ ขอไข่ สามสิบสอง พิจารณาข้อต่อไป นี้ ข้อใดถูกต้องข้อกอเท่า ให้หาว่าข้อไหนถูกอ่ะเหรอ ลุงบอลอันนี้คือสามบวกสามบวกสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคูณสามไง อันนี้ข้อนี้ถูกแล้ว ข้อหนึ่งเท่ากัน เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ เขาให้ทำอะไรคะเนี่ย แล้วเขาถาม ข้อใดถูกต้อง
อืม
หนึ่งสาม